วันนี้ครบรอบ11 ปีแล้ว
เป็นวันที่เรา
แต่ก็ไม่ใช่วัน
ตัดสินใจมั่นกันเมื่อ 11 ปีที่แล้วนะครับ
ใช่ แต่ก็ไม่ใช่วันที่เราจะ
จริงๆวันนั้นจัดงานนะก็ เชิญแขกและสื่อมวลชนมากว่า 400 กว่าคนเนาะ
ใช่เยอะมาก
แล้วก็จัดที่โมค่าด้วย
จะไม่คิดว่าเราจะอยู่กันได้ถึง11 ปีเนาะ เป็นเรื่องมหัศจรรย์มากทุกคน
จริงๆคิดอะผมว่าถ้า
คิดไหม
ประกาศต่อสาธารณชนแบบนั้นแล้วก็ลงหน้าหนึ่งด้วย
ไม่บางทีบางทีเราก็คิดว่าแบบเอ๊ะ บางทีเราอาจจะไม่รอดก็ได้ไง
แต่ยังไงก็ต้อง
ไปไม่ ถึงฝันอะไรอย่างเงี้ยอาจจะต้องเลิกกันก่อนอะไรเงี้ย
ตอนพี่ไม่ได้คิดอย่างนั้นหรอก พี่คิดว่า อะไร ที่ไปได้ดีไปด้วยกันแล้วก็บุญนำพามาให้เจอกันมันก็จะต้องไปได้ดี แต่สิ่งที่ต้องทำตอนนั้นคือตอนที่อายุเราต่างกันนะใช่ไหมแล้วก็มีคนเป็นคนมีชื่อเสียงทั้งสองคนอ่ะ จะมาคบกันลับๆลับๆบมๆอะไรก็ มันก็ดูไม่ให้เกียรติซึ่งกันและกันนะ
แต่ตักอะตักคิดว่าตักไม่ตอนที่เรามั่นกันอะตักคิดว่าเรามั่นกันด้วยความรักแล้วตักก็ไม่ชอบพูดคำคม ตักพูดไม่เก่งแต่ตักอะพยายามปฏิบัติให้ดีที่สุด แต่ตักก็ ไม่ได้คิดว่าจะมาถึง11 ปีเพราะว่า มันก็มีอุปสรรคเยอะแล้วก็ แต่ด้วยความรักเนาะก็ทำให้
จริงๆจริงๆวันนี้มันแ
เรามาวันนี้เนาะ
ค่จำวันที่มันเท่านั้นเอง
ใช่ใช่แต่ว่า
แต่ที่เหลือคือวันที่เราแต่ง
ใช่แต่ที่เหลือคือการอยู่ร่วมกันก็คือ เราไม่ค่อยเปลี่ยนกันอะ เราพยายามไม่เปลี่ยนกันเยอะแต่พยายามที่จะ รักในสิ่งที่เป็นตัวเองก็คือรักในสิ่งที่เป็นพี่พี่ก็รักในสิ่งที่เป็นตั๊ก
จ้ะ
แต่ว่าอันไหนที่เราแบบเป็นกัลยาณมิตรซึ่งกันและกันอันไหนที่เราบอกกันได้เราสอนกันได้ว่า เออเป็นไปในทางที่ดีแล้วก็ไปด้วยกันไปร่วมกัน แต่ก็ นับจากนี้ไปก็ คือยังไงเราก็ คือตั๊กก็ไม่รู้ว่าจะมีอุปสรรคอะไรแต่ตั๊กก็
ก็เดินหน้า ไม่มีอุปสรรคแล้ว
สำหรับตัวตั๊กอะคือตั๊กอะ ตั๊กก็รักลูกอยู่กับพี่ตลอด แต่กับพี่อะ พี่ก็ต้องอยู่กับตั๊กตลอด
จ้ะ
เชื่อใจกัน แล้วต่อจากนี้เราก็เป็นพ่อแม่ที่ดีของลูก
ขอบคุณนะที่เป็นภรรยาที่แสนดีให้พี่
ขอบคุณค่ะ happy
แฮปปี้ ว่าไงลูก
สุขสันต์วันครบรอบ11 ปีนะ
มาข้างหลังมามีอะไรมา
ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ
แสดงหน้าหน่อย เข้ามาหนึ่ง อันนี้ก็เป็นบุคคลสำคัญอีกท่านหนึ่งในชีวิต ครอบครัวของเรานะครับ นี่นะ โอ้